นั่น
เคยเห็นบ่ไก่ตีตัว
แม่งแกล้งเสียงเมาเหล้าเป็นแบบนี้บ่
คอมเมนต์มาเด้อ
กูเมาเหล้า เมื่ออันน่ะ อะไรอ่ะ อาสิด่ากู
ตี
อ้ายกับ
ตัวเอง
ไผสิด่าไผ
สับตัวเองมันก็เป็น ก็เคยเห็น
แม่เขาได้แล้ว กินสองแรกเขาบอก ตั้งแต่แล้วนอน มึงบ่นอนเสื่อ กูเหยียบได้ดิ
เมา
เอ้า
อ้ายนั่งเบิ่งอยู่ ลุงสอนได้นั่งเบิ่ง นอนเสื่อนะ เราสิด่า ด่า เขาเว้า อ้ายกับน้อง ตื่นมื้อเช้ามาแล้ว มันก็เว้ากันแล้ว มันสร้างมาแล้ว
เมื่อยแล้วเพิ่น เมื่อยแล้วเนาะ
โตเป็นเสียง
ปีกงนหมดพอ
คืนนี่ โอ้ย จะตายเลยบ่
สิไล่แยก ไล่แยกแล้วก็ยังมันกลับมาเป็นคือเก่าอยู่
เอ้า มึงว่าเราได้ว่าบ่เมา บักขวางมือเรานี่ก็ได้
โอ้ ไก่เนี่ยมันเป็นบ้า
ไม่ต้องคันแบบนะ
บ่ มันเก่ง
คัน
ปีกอันจนหมุนไปแล้ว
ว่าแล้วนะ น้องเอ้ย แต้มให้พี่กันอีก
เอา
2 ปีมึงเมื่อ
ตีปีกขาดแล้วก็ต้มแล้วมันบ่มีหยังดอก
หาเงินให้คนได้